สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้ามีคนมาถามนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทนายความนะครับคนดังๆนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ จะมาโฆษณาชวนเชื่อ นะครับว่ารับจ้างว่าความฟรีหรือทำคดีให้ฟรีเนี่ยทำได้หรือไม่ นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะมีทนายดังๆไปโหนกระแสคดีดังๆหลายคดีแล้วก็เสร็จแล้วก็ประกาศตัวทางสถานีโทรทัศน์รายการดังๆนะ หรือว่าโพสต์ทาง Facebook นะครับอะไรต่างๆนะครับทำนองว่า นะจะเสนอตัวเข้าไปว่าความนะครับโดยทำคดีให้ฟรีไม่คิดค่าจ้างค่ารถค่าที่พักต่างๆนะครับการกระทำของ ทนายความคนดังกล่าวเนี่ยถือว่าผิดมรรยาททนายความนะครับ เพราะข้อบังคับมรรยาททนายความเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องการโฆษณาเนี่ยรับจ้างว่าความฟรีหรือรับทำคดีฟรีเนี่ยถือเป็นการผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ นะต้องถูกลงโทษนะครับหากคณะกรรมการมรรยาททนายความมีพยานหลักฐานเพียงพอก็ถูกลงโทษฮะเพราะฉะนั้นทนายความดังๆหรือทนายความคนไหนก็แล้วแต่นะครับ จะไปให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะไปออกทีวีว่าคดีนี้นะครับผมรับทำคดีรับว่าความให้กับลูกความคนนี้นะซึ่งเป็นคนดังมีคนติดตามเยอะๆและทำให้ฟรีการกระทำดังกล่าวถือเป็นการผิดมรรยาททนายความนะครับจะต้องถูกลงโทษนะครับในคดีมรรยาททนายความต่อไปนะครับอย่าหาทำครับ นะฮะก็ฝากไว้นะทนายความรุ่นน้องๆทั้งหลายก็อย่าหาทำ นะครับนะการจะโหนกระแสคดีดังทำได้แต่อย่าไปโฆษณาว่าเราจะทำคดีฟรีรับว่าความฟรีนะครับมันผิดจรรยาบรรณนะครับหยุดซะนะใครที่เคยทำก็หยุดซะ นะครับ เห็นคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วย